ให้บิดมานิดหน่อยก็ได้ แล้วเธอบีบไว้อย่างนี้ ลูกเทนนิสก็ได้ หรือแก้วน้ำก็ได้ นะ หรือขวดเหล้าแพงๆ ก็ได้ มาบีบไว้ ทำตก แล้วเธอก็อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
นะ
ครับ
เซตหนึ่งประมาณสักนับ 1 ถึง 20
ครับ
ประมาณ 20 วิ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม นับไปสัก 20 วิ ทำอย่างนี้สักครั้งละประมาณสามสี่เซต
ครับ
เช้าเที่ยงเย็น เช้าเที่ยงเย็น เช้าเที่ยงเย็น
ครับ
พอได้มาขี่ก็มาขี่ไป อย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็ พอตอนขี่ ถ้าพวกเรา ถ้าครูสั่งยืนปั๊บ แล้วถ้าเราเป๊ะได้
ครับ
นั่นจะได้พาโดด
ครับ
จะได้พาโดด
ครับ
เพราะถ้าขาไม่เป๊ะ ให้ไปโดดตอนนี้ปั๊บเลย เวลาเธอโดดปั๊บ ม้ามันจะพาเธอกระโจนพุ่งแรงมาก
ครับ
แล้วเธอก็จะเสียการทรงตัว แล้วเธอก็จะดึงเพื่อการทรงตัว
ครับ
ม้าก็จะเจ็บปาก
ครับ
แล้วเธอก็จะลำบากมาก มีโอกาสตก เพราะฉะนั้นเราจะพยายาม safe ที่สุด ยืนตรงนี้ให้มันได้แน่นๆ
ครับ
เพราะว่าอะไร เพราะเราจัด position เรา เราทำงานของเรา ม้ามันถูกฝึกมาโดด มันก็จะทำงานของมันเหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าเวลามันโดด เราก็ต้องทำงานของเรา 100%
ครับ
แค่ไปกับมันให้ได้
ครับ
นั่นแหละที่ทั้งหมดที่ครูสอนคือท่าที่เธอต้องไปกับม้า
ครับ
โอเค
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ